กักตัวสิบสี่วันก็อดทนนิดนึงนะผมจะได้ปลอดภัยคราวนี้ถ้าอีกพวกหนึ่งคือพวกสีแดงกับสี เหลืองนั่นต้องไปโรงพยาบาล วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดนะ เห็นว่าจะเตรียมการอีกห้าห้าร้อยคนใช่ไหม จะนำเข้าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนี่โรงพยาบาลก็มันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือเตียงความพร้อมตรงโน้นเราก็ได้เตรียมการในเรื่องของ hospitel เพิ่มขึ้นใช่ไหม โรงแรมนะก็ขอขอ ความร่วมมือด้วยโรงแรมใดที่มีความประสงค์จะร่วมกับรัฐบาลในการที่เป็น hospitel นะกับรัฐบาลก็ให้เสนอ ความต้องการมาเลยนะครับรัฐบาลก็ดูแลอยู่แล้วล่ะทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยดูแลเศรษฐกิจของโรงแรมเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนะนะวันนี้ก็คงทำยังไงจะไม่เลิกจ้างงานไม่เลิกจ้างพนักงานทำนองนี้นะรัฐบาลก็ต้องดูทั้งสองภาคนะสองมิติ ผมยืนยันว่ารัฐบาลก็ยังมีความพร้อมในการสถานการณ์ถึงแม้ว่ามันจะดูรุนแรงขึ้น แล้วก็ขอดูสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วว่าว่ามัน curve มันจะขึ้นมันจะลงผมพูดไปแล้วนะ ถ้าเราควบคุมได้มันก็จะสามารถที่ อะไรล่ะ มันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่เราเตรียมการไว้เรื่องการฉีดวัคซีนต่างๆนะเรื่องวัคซีนวันนี้ก็ผมก็ไล่ถามนั่นแหละก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป นะปัญหาก็คือตัวเลขวัคซีนเข้ามามันเป็นระยะระยะใช่ไหม ก็ฉีดตามระยะไม่ใช่ตัวเลขวันนี้สองล้านมารวมทีเดียวมันก็ไม่ใช่เพราะวัคซีนไอ้ที่เข้ามาแสนล้านโดสใช่ไหม สองล้านโดสเนี่ยมันเพิ่งเข้ามา อันนี้เดี๋ยวก็จะจ่ายไป ทุกจังหวัดนั่นแหละนะตามตามพื้นที่ความเสี่ยงตามระดับความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าแต่ละล็อตเข้ามาเราฉีดไปเท่าไหร่ใช่ไหมและวัคซีนนี่อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนบอกว่าเอาฉีดเข็มเดียวแล้วกันไปก่อนหมดเลยเราต้องเตรียมความเสี่ยงไว้ด้วยนะวัคซีนเข็มที่สองนี่สำคัญเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ฉีดแล้วก็เกิดมีปัญหาเรื่องการส่งมอบการต่างๆไม่มีปัญหาทั้งโลกในเวลานี้เพราะทุกคนมันต้องการวัคซีนด้วยกันทั้งหมดนะ เรื่องการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมเมื่อวานก็ประชุมไปแล้วนะผมก็คุยกับท่านรองนายกไปแล้ว แล้วก็เปิด เสรีให้สามารถนำเข้าได้แต่ต้องผ่านกติกาเพราะว่าอะไรเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรับผิดชอบได้นอกจากรัฐบาลนั่นเองใช่ไหมจะต้องดูแลในเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ความเสี่ยง นะของผลข้างเคียงเหล่านี้ใช่ไหมเมื่อวานก็ทำความใจไปแล้วนะกับกกรภาคเอกชนผมยินดีนะครับขอบคุณที่เขาจะมีส่วนร่วม แม้ทั้งในเรื่องของการ อะไรวงเงินงบประมาณเขาพร้อมจะช่วยรัฐบาลก็ยินดีนะครับถ้ามันสามารถดำเนินการได้นะอย่างไรก็ตามผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ในการที่ทำให้พี่น้องประชาชนของเรานั้นปลอดภัย ปลอดภัยนะครับ แต่วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของพวกเราไปด้วยนะแล้วก็อยากให้ฟังช่องทางของรัฐบาลเยอะๆหน่อย นะที่ชี้แจงมาเนี่ยก็ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพราะบางทีเป็นเรื่องสลับซับซ้อนนะจ๊ะ ถ้าเราไปอ่านทั่วๆไปในเรื่องบางทีมันความคิดเห็นมันหลากหลายอ่ะใช่ไหมแล้วก็เลยไม่รู้จะเชื่อใครก็เลยไม่ได้ฟังรัฐบาลมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแหละนะผมไม่โทษใครหรอก ยังไงผมก็รับ อยู่แล้วถ้ามันไม่ดีผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่เราทุกคนเนี่ยพร้อมจะแก้ปัญหานี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเข้ามาถึงประเทศไทยที่เป็นปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนที่มีความ ไม่ปลอดภัยรัฐบาลนี้นะครับจะดูแลให้ท่าน จะแก้ปัญหาทุกอย่างให้ดีที่สุดพร้อมๆกันไป นะหลายๆเรื่องด้วยกันท่านทราบอยู่แล้วปัญหาประเทศเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะ มันก็ต้องอยู่ที่พวกเราต้องร่วมมือกันทุกอย่างนะครับนะ แล้วอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็ก็ อ่านได้นะแต่จะเชื่อหมดก็มันก็คงไม่ใช่หรอกมั้งเนาะ รัฐบาลก็เต็มที่แล้วล่ะ นะแต่ยังมีเต็มที่มากกว่านี้อีก มาตรการถ้ามันคุมไม่อยู่ก็ต้องแรงขึ้นแรงขึ้นซึ่งเราทุกคนคงไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะนะ นะครับก็เข้าใจตรงกันแล้วกันว่าผมก็เห็นใจพี่น้องประชาชนคนรายได้น้อยนะ เศรษฐกิจฐานรากก็เดือดร้อน เอส เอ็ม อี ก็มีปัญหารัฐบาลก็กำลังเตรียมมาตรการทางด้านเศรษฐกิจ ในระยะนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งเพราะไม่ต้องเตรียมงบประมาณเตรียม หนทางแนวทางด้วยนะ หลายคนก็เสนอง่ายๆแจกเงินไปแจกเงินไป มันมันอย่างนั้นมันก็คงไม่ได้ทั้งหมดงบประมาณเราก็มีจำนวนจำกัดอะเนาะนะ มีจะถามอะไรไหม
ค่ะ
ท่านนายกคะแล้ว
ถ้าสถานการณ์
การออกมาพูดถึงสาเหตุการระบาดที่ทองหล่อค่ะ โดยบอกว่ามาจากไฮโซหกคนที่ไปบ่อนที่ฝั่งกัมพูชาค่ะ แล้วก็นำมาแพร่ที่ทองหล่อท่านได้รับรายงานเรื่องนี้มาไหมคะ
ตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่แต่ในกรณีนี้เนี่ยเป็นกระแสข่าวแบบนี้เนี่ยนอกจากการตรวจสอบแล้วจะมีมาตรการลงโทษไหมครับเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าใครคือต้นเหตุที่แท้จริงก็อาจจะส่งผลต่อประชาชนในเรื่องกำลังใจ
เหรออืม
ดังนั้นก็คือคือกำลังสอบแล้วเขามีผลออกมาให้ด้วยไหมคะว่าในส่วน
เออรับ รับทราบ โอเค
ค่ะ
ผมไม่ตอบพอแล้ว
ถ้าสถาถ้าสถานการณ์แรงขึ้นจะมีการเคอร์ฟิวห้ามออกนอกบ้าน
ก็นี่ไงบอกว่าถ้าตอนนี้มัน control ได้สองอาทิตย์เนี่ยถ้ามาดูแล้วมันตัวเลขมันดีขึ้นนะถือว่า control ได้ก็ไม่ต้องไปหนักกว่านั้นไง ใครจะอยากทำอ่ะ ฮะ พอทำมามันก็ระยะแรกมันก็ดีไงแต่คราวนี้มันวันนี้มันมันมันต้องกลัวหรือยังอ่ะใช่ไหม เออก็ต้องเป็นระยะระยะนะเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเรื่องที่เราถามมาเมื่อกี้มันก็สำคัญนะนะแต่ให้ผมให้หน่วยงานดำเนินการอยู่ไม่ใช่ประเด็นวันนี้ที่ผมมา
แต่คาดว่าสถานการณ์กรมควบคุมโรคได้รายงานไหมคะว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะลดลงจำนวนผู้ป่วย
เขาประเมินอยู่เขารายงานผมทุกวันนั่นแหละกราฟส่งผมทุกวันฉีดวัคซีนส่งผมทุกวัน สถานการณ์ระบาดทุกวันทุกจังหวัดผมอยู่ในโทรศัพท์ผมหมด ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผมรับข่าวทั้งหมดแล้วผมบริหารผ่านสบค กับในส่วนของสาธารณสุขผมก็ประสานกับท่านรองนายก แล้วที่ช่วย กทมผมก็ได้ ย้ำเตือน ในเรื่องนะก็ชมเชยอยู่แล้วล่ะ นะก็ขอให้ความร่วมมือแล้วกันนะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยเราก็ทำได้สักแปดสิบเก้าสิบมันก็ยังดีกว่าไม่ไม่ถึงอ่ะใช่ไหม ปัญหาไม่ได้อยู่อยู่ที่รัฐอย่างเดียวมันอยู่ที่หลายๆส่วนด้วยกันนะเรื่องวัคซีนจะนำเข้าไม่นำเข้ามันจะมันจะช็อตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรายืนยันว่ายังนำเข้าได้อยู่เนาะหลายประเทศก็มีปัญหาละเพราะมันแย่งกันไงระบาดเยอะกว่าเรา แล้วโรงโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยเห็นไหม อยู่เป็นผมผมก็อยู่นะเนี่ย ก็ดูแลดีที่สุดแล้วเนี่ย บางประเทศนะติดกันเยอะๆเนี่ย นอนเตียงกันสองคนนะ
ท่านนายกคะ
ผมไม่อยากเอ่ยไปชื่อ
ท่านนายกเห็นท่านนายกกำชับในเรื่องของสายด่วนกระทรวงสาธารณสุขค่ะทั้งหนึ่งหกหกเก้ารวมถึงหนึ่งหกหกแปดด้วยไหมคะ
นี่
จะมีแนวทางแก้ปัญหายังไงคะ
ย้ำไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเป็นการอยู่ขณะนี้นะวันนี้ผมก็เอาเอากระทรวงกลาโหมมาช่วยด้วย นะจะบูรการกันในช่องทางตรงนี้นะครับจะต้องมีคนรับสายอันที่หนึ่งอันที่สองโรงพยาบาลจะปู รวมศูนย์รวมจำนวนไว้แล้วจะฮะ เพิ่มคู่สายเพิ่มนะ ว่าผมก็ก็ลองโทรแล้วก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ คือทุกอย่างรัฐบาลก็ต้องแก้ปัญหามันมีอยู่ อันนี้ต้องดูที่ว่าเอ๊ะที่ไม่รับเนี่ยมันเพราะอะไรเหมือนกันนะเราไปดูดิ เพราะโรงพยาบาลเขาเต็มหรือเปล่าอ่ะทำนองเนี่ยเมื่อต้องขอความมือด้วยละกันเพราะโรงพยาบาลเอกชนก็มีโรงพยาบาลรัฐก็มีแต่เราก็ถือว่ายังรับไหวนะก็ขอมือกับสภา เขาเรียกอะไรล่ะ นายกสมาคม โรงพยาบาลเอกชนวันนี้ขอบคุณคุณหมอเหรียญทองนะ ขยายไอ้ต่างช่วยรัฐบาลเยอะนะก็เป็นตัวอย่างให้กับโรงพยาบาลอื่นด้วยแล้วกันนะผมต้องเอ่ยนาม นะแล้วก็ผู้บริจาคทั้งหมดที่ผมผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากผม ทุกคนก็พร้อมจะร่วมมือกันดูแลคนไทย แต่สิ่งสำคัญสุดคือวันนี้เราต้องบริหารความเข้าใจกันให้ได้บริหารความรู้สึกกันให้ได้ นะครับแล้วก็ร่วมมือกันอะไรไม่มีปัญหาก็บอกเราก็แก้ ไม่มีอะไรที่ทำได้ข้างเดียวแล้วไม่มีปัญหาหรอกครับไม่มีเพราะประชาชนคนเยอะไง นะคนตั้งหกสิบล้านกว่าคนเนี่ยหกสิบล้านคน โอเคนะ
ท่านนายกคะคุณทักษิณออกมาให้ความเห็นนะคะเกี่ยวกับว่าจะช่วยประสานวัคซีน
ท่านนายกคะ นายกเรื่องบุคลากรหกคนที่แพ้วัคที่แพ้วัคซีนซิโนแวคอะค่ะ
ไม่ถามไม่ตอบ ก็ก็เขาบอกแล้วไงความเสี่ยงไงมันมีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องดูแลรักษาถ้ามันรุนแรงก็ก็ต้องก็เพื่อว่าไปตามมาตรการทางการแพทย์เดี๋ยวนะเดี๋ยวท่านตอบเอง ผมเห็นข่าวมาแล้วล่ะผมก็เสียใจนะ เสียใจ อย่ามาถามคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยมาถามผม ผมไม่รู้จักไม่รู้เรื่องเขา
ท่านท่านนายกทำไม ท่านนายกบอกว่าเดินหน้าในเรื่องของการเปิดประเทศภูเก็ตโมเดลอะค่ะ
ก็เขาเตรียมไว้เป็น sandbox นะเป็น sandbox ไว้ที่ภูเก็ตโมเดลเขาที่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณวัคซีนที่เราจัดหาได้ ใช่ไหมวันนี้ก็ฉีดได้ประมาณสักมันมีอยู่สามสาม อำเภอใช่ไหมไอ้สามท่อนใช่ไหม หาดป่าตองอำเภอเมืองอะไรกันนะ อะไรกันนะ อะไร ป่าตอง ครับ อะไรนะ เออเปล่าแต่เป็นพื้นที่หาดมันเป็นอย่างนี้อยู่ เออนั่นแหละเปล่าอันนี้เธอพูดถึงหาดมันมีตลอดทางใช่ไหมแต่อำเภอเป็นเขตอำเภออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ไปบอกว่าลองฉีดตรงนี้เขาทั้งสามสามส่วนเนี่ยสามตอนเนี่ยฉีดแล้วยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมก็ลองบอกคุณพี่ว่าจะให้แต่ละอันเนี่ยฉีดให้ได้หกเดือนก่อนได้ไหมใช่ไหมยังมีเวลาอยู่ถึง พฤษภาใช่ไหมกรกฎาก็ดูอีกทีแต่ผมก็อยากให้เปิดให้ได้อะอันนี้การเปิดก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดไปหลายคนก็บอกเปิดแล้วคนจะมาเราต้องเตรียมความพร้อมเราสิจ๊ะ ถ้าเราทำให้พื้นที่เราปลอดภัยนะคนก็อยากคนอยากมาเมืองไทยอยู่แล้วล่ะพูดถึงอันที่จริงอะนะ บ้านเขามันหนาวมัน แข็งมันมีหิมะมีน้ำแข็งเขาถึงมาพักบ้านเราอ่ะนี่คือความดีของบ้านเรานะ ใช่ไหม เราก็ต้องต้อง ทำยังไงให้คนเขายังชื่นชมเราเหมือนเดิม เราต้องไม่ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะนะสิ่งสำคัญที่สุดนะ ไม่งั้นมันแก้อะไรไม่ได้หรอกครับไม่มีอะไรที่มันแก้ได้นะจะเห็นได้ว่ามันทุกอย่างมันก็มีปัญหามีความแรงเกิดขึ้นทุกครั้งอ่ะนะ โอเคนะจ๊ะ
ท่านครับท่านครับ การที่รัฐมีนโยบายให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องมากักตัวในสถานที่ของรัฐเนี่ยฮะท่านคิดว่าจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะที่จะออกมาตรวจโควิดมากขึ้นไหมอันนี้
เอ๊ะผมว่ามันเป็นคำถามนึง ไม่ใช่ก็เตรียมให้ทำ ว่าเป็นที่ตามกฎหมายต้องมานะเป็นกฎหมายนะ เพราะเป็นความปลอดภัยของคนคนอื่นเข้าใจไหม แล้วถ้าจะบอกว่าทำแล้วแล้วไม่กล้ามาแล้วผมทำไงไปจับมาไง ฮะมันก็ไม่ได้มั้ง ถ้าคุณไม่เห็นถึงความปลอดภัยของตัวเองครอบครัวของคนอื่นสังคมก็ก็ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ หมดยัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ